สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ MeeBlue Channel นะคะ วันนี้นะเราก็จะมาเล่นเกมนี้เลย แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราไปเริ่มเล่นกันเลยจ้า อุ้ยขอโทษนะคะ กดผิด ยี่ loading loading เน็ตเป็นยังไงบ้างนะ อ้าว เต็มทุกคนมันเต็มนะคะ เราอาจจะได้ไปเล่นเกมอื่นนะคะทุกคนงั้นเราจะไปเล่นเกม Obby แล้วกัน เย่เย่เราจะไปเล่น Obby กันนะคะ รอสักครู่นะคะ มันไม่ใช่หน้าจอแบบนี้นี่ คือตอนนี้มันกำลังค้างอยู่นะคะ อ้าว ไม่มีอินเทอร์เน็ต ขอแก้ไขอินเทอร์เน็ตสักพักหนึ่งนะคะ ไม่มีอินเทอร์เน็ต เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ แม่คะ อินเทอร์เน็ตหาย Network Internet Setting
อินเทอร์เน็ตหายต้องรอสักครู่ค่ะ อย่าไปกดมั่วนะคะ ปิดไหมคะ?